คุณคงรู้จัก Apple บริษัท technology ชั้นนำของโลกที่หลายคนมีสินค้าของพวกเขาเอาไว้ในครอบครอง และในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของ Apple ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 วันโกหก เริ่มต้นกันเบาๆกับเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตเห็น เพราะเมื่อเราพูดถึงวันที่ 1 เมษายน หลายคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันคือวันโกหก แล้วคุณทราบไหมครับว่าย้อนกลับไปในปี 1976 วันที่ 1 เมษายนหรือวันโกหกของปีนั้น มันคือวันก่อตั้งบริษัท Apple อย่างเป็นทางการเช่นกัน อันดับที่ 9 i คืออะไร เราน่าจะคุ้นเคยกับตัวอักษร i กันดีอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มักจะอยู่ในชื่อสินค้าต่างๆของ Apple และหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าตัวอักษร i นี่มีที่มาและความหมายอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในงาน Macworld ปี 1998 ในตอนนั้นสตีฟ จ็อบส์ได้มีการเปิดตัว iMac เป็นครั้งแรกสู่สาธารณชน และอินเทอร์เน็ตในสมัยนั้นก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้คนอยู่ ดังนั้นเพื่อที่จะสื่อว่าคอมพิวเตอร์ของพวกเขาสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายแก่การใช้งาน นั่นจึงทำให้ตัวอักษร i ในยุคนั้นสื่อถึงคำว่าอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก แต่ก็ยังสื่อถึงคำอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของสมัยนั้นได้อีก 4 คำ และจากนั้นเป็นต้นมาตัวอักษร i ก็ได้กลายเป็นเอกลักษณ์ในการตั้งชื่อสินค้าของบริษัท จากนั้นตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ในยุคที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้ตัวอักษร i ของ Apple นั้นอาจไม่ได้สื่อถึงคำว่าอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป แต่อาจสื่อความหมายไปถึงคำอื่นแทน ยกตัวอย่างเช่นคำว่า innovation ที่แปลว่านวัตกรรมเป็นต้น อันดับที่ 8 ที่มาของ Siri หลายคนอาจจะคิดว่า Siri นั้นคือซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาภายในบริษัท Apple แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น เพราะเดิมที Siri นั้นคือโครงการที่เกิดจากความร่วมมือกันของ 2 องค์กร คือ SRI International และ DARPA ในการสร้าง AI ที่สามารถเข้าใจและสามารถโต้ตอบกับภาษามนุษย์ได้ จนได้ออกมาเป็นซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Siri ซึ่งเดิมทีนั้นมันถูกสร้างขึ้นมาเป็นแอปเดี่ยวๆ และวางแผนจะเปิดให้ดาวน์โหลดใน Android และ BlackBerry ก่อน แต่ทว่าก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างนั้น ในเดือนเมษายนปี 2010 บริษัท Apple ที่มองเห็นศักยภาพและอนาคตของแอปตัวนี้ ก็ได้เข้าซื้อมันด้วยเงิน 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 6,400 ล้านบาท จากนั้น Apple ก็ได้มีการเปิดตัว Siri อย่างเป็นทางการใน iPhone 4S จากนั้น Siri ก็ยังคงอยู่ในสินค้าต่างๆของ Apple เรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 7 ถ้าซื้อหุ้นในวันนั้น ในปี 2015 ที่ผ่านมาทางเว็บไซต์ fortune.com ได้มีการเปิดเผยบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับหุ้นของบริษัท Apple โดยตัวเลขที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ มันคือการคำนวณในเดือนธันวาคมปี 2015 และพวกเขาก็ได้กล่าวว่า หากเราย้อนกลับไปในวันที่ Apple เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นครั้งแรกในปี 1980 ราคาหุ้น IPO ของพวกเขาในตอนนั้นอยู่ที่ 22 เหรียญสหรัฐต่อหุ้น ซึ่งถ้าหากเราซื้อหุ้นของบริษัท Apple 100 หุ้นในวันนั้น มันก็จะเป็นเงิน 2,200 เหรียญสหรัฐ และถ้าหากเราถือหุ้นนั้นเรื่อยมาและตัวหุ้นเองก็ผ่านการแตกพามาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และถ้าเรายังคงถือ 100 หุ้นนี้มาจนถึงปลายปี 2015 เงินที่เราลงทุนไป 2,200 เหรียญสหรัฐ ก็จะงอกเงยจนกลายมาเป็น 600,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 19,250,000 บาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ 6 ทำให้เล็กลงกว่านี้ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวเบื้องหลังของ iPod โดยในยุคสมัยที่ Apple คิดจะสร้าง iPod ขึ้นมา วิศวกรของบริษัทได้นำ iPod ตัวต้นแบบมาให้ Steve Jobs ดูเพื่อรอการอนุมัติสำหรับการดำเนินงานขั้นต่อไป แต่ทว่าทาง Steve Jobs กลับไม่ค่อยชอบมันสักเท่าไหร่นัก หลังจากที่เขาได้พิจารณามันในแง่มุมต่างๆ Steve Jobs ก็ได้ตอบกลับวิศวกรคนนั้นไปว่า งานชิ้นนี้ยังไม่ผ่าน เพราะมันมีขนาดใหญ่เกินไป ทางด้านวิศวกรก็พยายามอธิบายกลับมาว่า มันคงไม่สามารถทำให้เล็กลงกว่านี้ได้อีกแล้ว เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเล็กมากแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้นสตีฟ จ็อบส์ก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วตัดสินใจโยน iPod ตัวต้นแบบนี้ลงไปในตู้ปลา แล้วบอกกับวิศวกรคนนั้นว่า คุณเห็นฟองอากาศที่ออกมานี่ไหม มันหมายความว่าข้างในยังมีที่ว่างเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นก็ไปทำให้มันเล็กลงซะ และจากนั้นทีมวิศวกรก็พยายามปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้มันมีขนาดที่เล็กลงกว่าเดิม จนได้ออกมาเป็น iPod Gen 1 อย่างที่เราได้เห็นกัน อันดับที่ 5 มีมากกว่า Apple คือบริษัทที่มีทั้งมูลค่าและรายได้ที่มหาศาล จนในบางช่วงเวลานั้น พวกเขามีเงินสดหรือไม่ก็รายการเทียบเท่าเงินสดมากกว่ากระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นในเดือนกรกฎาคมปี 2011 Apple มีเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสดประมาณ 76,400 ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่กระทรวงการคลังของสหรัฐในเวลานั้นมีอยู่ประมาณ 73,700 ล้านเหรียญสหรัฐ หรืออย่างในช่วงเดือนเมษายนปี 2014 Apple มีเงินสดหรือรายการเทียบเท่าเงินสดประมาณ 160,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกามีอยู่ประมาณ 49,000 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น อันดับที่ 4 Recycle อย่างที่เราทราบกันดีว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นเต็มไปด้วยแร่ต่างๆที่มีค่ามากมาย และถ้าหากเราคัดแยกเอาแร่เหล่านั้นออกมาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก มันก็อาจจะทำเงินให้เราได้อย่างมากมายมหาศาล ซึ่งในกรณีของ Apple ในปี 2015 นั้น พวกเขาได้เอาขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มีน้ำหนักรวมกันประมาณ 90 ล้านปอนด์ ซึ่งขยะเหล่านี้มีเฉพาะแบรนด์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือคอมพิวเตอร์ Mac เป็นต้น พวกเขาเอามารีไซเคิลเพื่อคัดแยกแร่ต่างๆออกมา และผลที่ได้ก็คือพลาสติกหนัก 13 ล้านปอนด์ กระจกหนัก 12 ล้านปอนด์ อลูมิเนียมหนัก 4.5 ล้านปอนด์ ทองแดงหนัก 3 ล้านปอนด์ เงินหนัก 6,600 ปอนด์ และแร่มีค่าอย่างทองคำหนัก 2,204 ปอนด์ และยังมีโลหะอื่นๆอีกหลายล้านปอนด์ ซึ่งจากการประเมินก็พบว่ามูลค่าของแร่ต่างๆที่แยกมานี้ มันน่าจะตีเป็นเงินได้ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านเหรียญสหรัฐในเวลานั้น อันดับที่ 3 Apple One นี่เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เรียกได้ว่าเป็น rare ในหมู่ rare เป็นของหายากที่เป็นที่ต้องการของนักสะสมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple One โดยในปี 2014 ที่ผ่านมาได้มีการเอา Apple One เครื่องหนึ่งขึ้นประมูล โดยมันเป็นเครื่องที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ มันถูกสร้างขึ้นมาภายในโรงรถของ Steve Jobs ในปี 1976 และเจ้า Apple One เครื่องนี้ก็ถูกปิดประมูลไปที่ราคา 95,000 เหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ต้องใช้เงินเท่าไหร่ ในปี 2014 เว็บไซต์ aei.org ได้มีการเปิดเผยบทความในหัวข้อที่ว่า หากเราย้อนเวลากลับไปในปี 1991 ด้วย technology ในสมัยนั้น เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการสร้าง iPhone 5s ขึ้นมา 1 เครื่อง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราต้องการสร้างมือถือในอนาคตอีก 23 ปีข้างหน้า เราจะต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างนั้นมันเป็นอะไรที่มีราคาสูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น หน่วยความจำของตัวเครื่องที่เป็นแบบ Flash Memory ที่มีขนาด 32 กิกะไบต์ในสมัยนั้นน่าจะมีราคาไม่ต่ำกว่า 45,000 เหรียญสหรัฐ หรือในส่วนของ CPU ในปี 1991 ที่มีประสิทธิภาพเทียบเคียงได้กับ CPU A7 ของ iPhone 5s นั้น ก็น่าจะมีราคาอยู่ที่ราวๆ 620,000 เหรียญสหรัฐเป็นต้น และเมื่อมีการคำนวณมูลค่าของส่วนประกอบต่างๆ ที่น่าจะเทียบเคียงกันได้ครบทุกส่วน ผลก็ปรากฏว่าการสร้าง iPhone 5s ในปี 1991 เป็นจำนวน 1 เครื่องนั้น น่าจะต้องใช้เงินประมาณ 3,560,000 เหรียญสหรัฐเลยทีเดียว อันดับที่ 1 รายได้ของ Apple การที่ Apple เป็นบริษัท technology ชั้นนำของโลก แน่นอนว่าแต่ละปีนั้นพวกเขาย่อมมีรายได้มหาศาล อย่างในปี 2019 ที่ผ่านมา พวกเขาสามารถทำรายได้ได้มากถึง 260,174 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 8.35 ล้านล้านบาท โดยมีกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 98,392 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.16 ล้านล้านบาท